หลวงปู่ชา หรือพระโพธิญาณเถรแห่งวัดหนองป่าพง อุบลราชธานี ขณะมีชีวิตอยู่ ท่านได้อุทิศชีวิตเพื่อการปฏิบัติธรรมและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งแก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทำให้บังเกิดผลงานที่เป็นประโยชน์อเนกอนันต์แก่พระพุทธศาสนา ทั้งที่เป็นพระธรรมเทศนา และสำนักปฏิบัติธรรมในนามวัดสาขาวัดหนองป่าพงมากมาย หลวงปู่ชาเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่มีชาวต่างชาติจำนวนมาก เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบทกับท่าน ทำให้วัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชา มีพระอินเตอร์จากสหรัฐอเมริกา เยอรมนี ฝรั่งเศส สวีเดน อิสราเอล ญี่ปุ่น และอีกมากมาย การก่อตั้งวัดป่านานาชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวัดสาขาที่ สิบเก้า ของวัดหนองป่าพง โดยมีพระราชสุเมธาจารย์ หลวงพ่อสุเมโท ชาวอเมริกัน เป็นเจ้าอาวาสองค์แรก วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งวัดป่านานาชาติ ก็เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติ เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยในรูปแบบภาษาอังกฤษ ให้เข้าใจพระธรรมวินัย จนสามารถที่จะออกบวชเป็นพระภิกษุ และปฏิบัติตามข้อวัดสายวัดป่าได้ พระครูอุบลภาวนาวิเทศ เฮนนิ่งเกวลี ชาวเยอรมัน เจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติองค์ปัจจุบัน ซึ่งได้บวชตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้เล่าถึงแรงบันดาลใจที่มีต่อพระพุทธศาสนา
อันดับหนึ่งก็พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา สอนให้คนได้รู้จักตัวเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง เป็น ศาสนาที่สอนให้ตัวเองอยู่ สงบ อยู่แบบเยือกเย็นไม่เครียด เป็นโอกาสผ่อนคลาย ช่วงที่อาตมาเป็นเป็นโยมที่ประเทศเยอรมันก็ รู้สึกว่าอยากได้นั่งสมาธิภาวนา เพื่อจะได้ มีโอกาสมาผ่อนคลายในชีวิตประจำวัน แล้วก็เกิดสติปัญญา ก็เป็นศาสนาที่สอน ทุกระดับ สอนเรื่องศีลธรรมด้วย สอนมีเหตุผล เป็นศาสนาที่รู้สึกว่าน่าเลื่อมใสสำหรับชาวตะวันตะวันตกอย่างยิ่ง พอสอนมีเหตุผล สอนมี วิธีวิธีปฏิบัติด้วย ท่านก็อธิบายตามลำดับ แล้วก็มีเหตุผลอยู่ตลอด ดีสำหรับคนที่เชื่อในยุคสมัยนี้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่าประทับใจหลายอย่าง ศาสนาสอนเรื่องศีลธรรมด้วย เรื่องที่มีเหตุผลเป็นปรัชญาชีวิตส่วนตัวก็ได้ ส่วนรวมก็ได้ เรื่องสังคม การรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่เย็นเป็นสุขอยู่แบบสงบ อยู่สมถะ คือว่าอยู่เรียบง่ายเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่ง มีหลายอย่างที่รู้สึกว่าประทับใจกับพุทธศาสนา
ส่วนความสงสัยของญาติโยมว่าหลวงปู่ชาสอนพระต่างชาติเหล่านี้ได้อย่างไร ในเมื่อท่านพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ขณะที่พระเหล่านั้นก็ไม่รู้ภาษาไทย
คำสอนของท่านเป็นคำสอนที่เข้าใจได้ง่ายคือว่ามีการเกี่ยวเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันมากพอสมควรคือว่าท่านสอนให้อยู่ในหมู่คณะ ด้วยอยู่กับตัวเองด้วยเพื่อจะได้ต่อสู้กับกิเลสของตัวเองความละเอียดในการทำกิจวัตรเช่นเรื่องการทำสะอาดอะไรล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงออกถึงความเสียสละของแต่ละคนเป็นการปฏิบัติภายในตัวหรือเรื่องศีลธรรมที่ท่าน ถือพระวินัยเป็นหลักในการอบรมใจคือเราก็ไม่ได้เอาตามความรู้สึกของเราเราเอาตามระเบียบเป็นส่วนหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อชาแล้วก็ที่ท่านใช้ปัญญาในความ เข้าใจของสัจธรรมก็มันมันอยู่ตลอดท่านสอนให้อยู่ในปัจจุบันก็ไม่กังวลเรื่องอดีตไม่ฟุ้งซ่านเรื่องว่าที่ยังไม่เกิดอะไรทำอย่างนี้ ท่านก็สอนให้อยู่ในปัจจุบันให้มีสติ
ธรรมะมีความเป็นสากลที่ผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้ด้วยตนเอง ดังความครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ชาเคยตอบว่า น้ำร้อนก็มี น้ำฮ้อนก็มี hot water ก็มี มันเป็นแต่ชื่อหรอก ถ้าเอามือจุ่มลงไปก็ไม่ต้องใช้ภาษาหรอก คนชาติไหนก็รู้ได้เอง พระอาจารย์เกวลี เจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ ยังคงสืบสานธรรม เผยแผ่พระพุทธศาสนาตามแนวทางของหลวงปู่ชาที่ได้วางไว้ ด้วยธรรมะ เป็นธรรมชาติ มีความเป็นสากลที่ทุกชนชาติสามารถปฏิบัติได้อย่างเห็นผล
ธรรมะคือธรรมชาติ คือว่ามันธรรมชาติเป็นสมบัติของทุกๆคนอยู่แล้วทั่วโลกแล้วก็อาตมาเชื่อว่าถ้าใครที่ สังเกตธรรมชาติได้ดีเขาจะเข้าถึงหลักพุทธธรรมได้จะเป็นชาติวรรณะหรือประเทศไหนก็ตามจะมีโอกาสเช่นเดียวกันซึ่งเพราะว่าพระพุทธองค์ท่านไม่ได้สอนอะไรที่ ที่นอกเหนือจากธรรมชาติเช่นไตรลักษณ์อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังความทุกข์ความลำบากของชีวิตอนัตตาคือว่าที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างพึ่งพิงอาศัยกันเป็นสิ่งที่จะเจอได้ไม่จำกัดเฉพาะชาวพุทธ หรือธรรมะที่เป็นสากลอันอีกอันหนึ่งที่ช่วงนี้นิยมมากในเมืองนอกคือเรื่องสติเขาใช้คำว่าสติแต่ก่อนยังไม่เคยได้นิยมเท่าไหร่ mindfulness หมายความว่า ใช้การเอาใจมาใส่ในการกระทำคือว่าสังเกตอยู่ตลอดว่าตัวเองกำลังทำอะไรเพราะอะไรให้มีความรู้ต่อร่างกายด้วยต่อจิตใจด้วยต่อสภาพของจิตต่อสภาพของสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสติที่เขาใช้แบบสากลมากปัจจุบันปัจจุบันทางจิตวิทยาจิตแพทย์ก็พากันใช้วิธีอบรมใจให้คนได้ อยู่ในปัจจุบันโดยให้มีสติ ซึ่งเป็นหลักสากล แต่ที่จริงคำว่าสติก็เป็นมรดกชาวพุทธเรา
อายุวันโนสุขังบาลัง For those who are respectful, who always honor the elders, four are the qualities which will increase life, beauty, happiness and